สวัส โอเคนะครับ ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็อยู่กันในช่อง RoR TH นะครับ ก็ ผมได้ ซื้อ ไอ ดี แท้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยตังกูเองนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ได้จากการโดเนท เพราะมันไม่มีโดเนท <laughs> ใช่ นี่ตังกูเองนี่แหละ ใช้ Wallet ในการซื้อนะครับ ไม่ได้ใช้ไอ้ PayPal ในการซื้อนะ เสียไปทั้งหมด แปดร้อย กว่าบาท เกือบ หนึ่งพัน ปีนี้ ปีนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เป็นปี สองพันสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ปีนี้ผมก็ได้เสียตังค์ไปทั้งหมด น่าจะ สองพัน แหละ ซื้อ จี ที เอ ด้วย เดี๋ยว จี ที เอ กำลังโหลดอยู่ แล้วก็ซื้อไอ้โปรแกรมดาวน์โหลดไป เออ น่าจะเสียประมาณ สองพัน แล้วแหละ เออ ใน ในปีนี้อะเสียไป สองพัน กว่าบาทแล้ว อืม ถ้าไม่นับไอ้ซื้อ ซื้อคอมมาทำคลิปนะ อันนี้ซื้อตอนลดราคา ไอ้ จี ที เอ วี ก็ซื้อตอนลดราคา ผมซื้อคอมไม่ทันตอนช่วงมาแจกฟรี ผมก็ซื้อตอนลดราคา นะครับ พี อี เนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้เป็น demo นี่เป็น demo ไอ้ Minecraft Bedrock เนี่ย เป็น demo Minecraft Win สิบ เนี่ย เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าบาทใน ในเว็บ ไอ้ minecraft dot net นะ เก้าร้อย กว่าบาท ผมก็ได้ซื้อ Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็น Minecraft ไอ ดี แท้นะ ก็ ก็ใช้ My ก็ ใช้ ไอ้ ไอ้ ไอ ดี ของ Microsoft ในการล็อกอิน แล้วก็การซื้อตัวเกมนะ ไอ้ซื้อ เชื่อมกับ ไอ ดี นะครับ อืม เราก็สามารถสมัครเป็นแบบ ไอ ดี ของ Java ก็ได้ แต่ มันให้ มันเปิดรับให้เราสามารถซื้อและเชื่อมต่อกับ ไอ ดี ในนี่ได้ครับ ไอ ดี ของ Microsoft นะฮะ เป็น ไอ ดี ที่ใช้กับ Xbox อะไรพวกนี้นะ เราสามารถซื้อและเชื่อมต่อกันได้ และผมก็ไม่ต้องใช้ไอตัว Texture Pack เปลี่ยนสกินอีกต่อไปนะครับ ผมก็เลยลบทิ้งไปแล้ว ผมสามารถใช้ ไอ ดี ของผมได้ตลอด อืม ผมก็จำรหัสได้ตลอดด้วย เออ นี่คือสกินเวอร์ชั่นเก่าทั้งหมดนะฮะ ที่ผมเอามาไว้ แล้วก็นี่ตัวล่าสุด นี่ตัวล่าสุด ทำหน้าตาให้มันใหม่ นี่ตัวล่าสุด นี่คือสกิน อันนี้คือเพิ่งปรับแต่งมาได้ไม่นาน ปรับแต่งทั้งไอ้ตรงกางเกง อันนี้ นี่ทำผมให้มันใหม่อะไรให้มันใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวก็น่าจะได้เปลี่ยนดีไซน์ชุดกันใหม่ เอาดีไซน์ชุดอันเดิมมาก่อน อาจจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะ อาจจะแบบทำให้แบบมันเป็นเงามากขึ้นอะไรประมาณนี้ อืม ทำแต่หน้าขี้เกียจทำดีไซน์ เออ ดีไซน์ขี้เกียจ เออ ทำดีไซน์อันนี้มันใหม่ขี้เกียจมาก อืม เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะ เออ ส่งท้ายปีด้วยการซื้อ Minecraft ไอ ดี แท้ไง เออ เดี๋ยวต่อไปผมจะซื้อ Minecraft Win สิบ นะฮะ ก็ต้อง น่าจะต้อง เก็บตังค์เองอีกแล้ว น่าจะไม่ได้จากการโดเนทหรอก ใช้ตังค์ตัวเองก่อน เออ จนกว่าจะไปถึงจุดนั้นนะก็ต้องใช้ตังค์ตัวเองตลอดนะฮะ เออ ไม่ได้ตังค์อะไรจากคนดูเลยนะ คือไม่ได้ละ คือที่ทำคลิปนี่คือไม่ได้ได้รายได้อะไรเลย เออ เพิ่งเปิดช่องมาได้แบบบาทประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบ ไม่ต้องเปรียบเทียบ เดี๋ยวผมจะมาเล่าในตัวเกม Minecraft นี่แหละ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องทั้งหมดว่า ไอตอนที่ผมอัดคลิปกับ ไอตอนเนี้ยคือมันเป็นยังไงมั่ง เออ เดี๋ยวผมจะมาเล่า เออ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไอคลิปเก่าๆให้ผมด้วยนะครับ ไอคลิปไหนที่คุณดูแล้วแล้วมันจำกัดอายุนะครับ ก็ไม่ต้องไปแปลกใจนะ ไอ YouTube มันจำกัดอายุให้ผม อืม ผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะใครชอบคลิปเก่าๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กด ถ้าชอบมากๆกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์คนอื่นดูต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ไปละ
Girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you.